Veloz ค่ะลูกค้าพรีเมียมคันนี้นะรถ ยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม กับลูกค้า พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รถเกียร์ออโต้คันนี้ค่ะคันนี้ใช้งานมาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันกิโลนะลูกค้าชมรถกันได้เลยนะไม่มีค่าขนย้ายที่ติดมากับตัวรถนะคะแต่มีค่าจ่ายลูกค้าต่อไปในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งได้เลยราคาเปิดที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท
กดเลย
รับเลยไหมลูกค้า สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน
น่าสนใจค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะสี่สามเจ็ดออนไลน์ให้ราคามาแล้วสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยนะลูกค้าถ้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะแข่งขันราคาได้เลยค่ะลูกค้าสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยนะหรือจะเสนอราคาก็ได้นะคะตอนนี้ราคาไปแล้วแข่งขันราคาไปอยู่ที่สี่สี่เก้าแล้วค่ะสี่ห้าหนึ่งราคาไปแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันราคาสู้ต่อไหมกดราคาต่อได้เลยค่ะสี่ห้าหนึ่งห้าสามราคาไปแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นสามพันราคาสู้ต่อบิดราคาได้เลยลูกค้าห้าพันเจ็ดพันราคาไปแล้วค่ะสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าราคาไปแล้วค่ะหกหนึ่งราคาไปแล้วค่ะสี่หกหนึ่งแล้วนะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะลูกค้าสามพันราคาไปแล้วค่ะสี่แสนหกหมื่นสามพันราคาสู้ต่อไหมห้าพันเจ็ดพันราคาไปแล้วค่ะสี่หกเจ็ดราคาแล้วสู้ต่อกดราคาต่อได้เก้าพันราคาไปแล้วค่ะสี่หกเก้าอะไรเจ็ดหนึ่งราคาไปแล้วค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะสู้ต่อไหมลูกค้าเจ็ดสามราคาไปแล้วค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะลูกค้าได้มากกว่าเชียร์กับเจ็ดห้าราคาไปแล้วค่ะเจ็ดพันราคาไปแล้วค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันราคาได้มากกว่าเชียร์เลยค่ะสี่เจ็ดเจ็ดออยนะเจ็ดเก้าราคาไปแล้วค่ะสี่เจ็ดเก้าราคาแล้วสู้ต่อไปราคาได้เลยแปดหนึ่งแปดสามราคาไปแล้วค่ะสี่แสนแปดหมื่นสามพันราคาได้มากกว่านี้ไหมลูกค้าได้มากกว่าเชียร์เลยค่ะสี่แสนแปดหมื่นสามพันแล้วนะแปดห้าราคาไปแล้วค่ะสี่แสนแปดหมื่นห้าพันแปดเจ็ดราคาไปแล้วนะแปดเก้าราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะลูกค้าได้มากกว่าเชียร์เลยค่ะสี่แปดเก้าอะไรนะสู้ต่อไหมลูกค้าเก้าหนึ่งราคาไปแล้วค่ะสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันนะสู้ต่อบิดต่อได้เลยค่ะลูกค้าได้มากกว่านี้เชิญเลยนะสี่เก้าหนึ่งออนไลน์แล้วค่ะที่ร้านก็ยกได้นะมีมากกว่าเชิญเลยค่ะสี่เก้าหนึ่งออนไลน์นะคะสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
เก้าสามราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อกราคาต่อเก้าห้าราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่เก้าห้าราคาแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยนะสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันแล้วค่ะสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันนับหนึ่งสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันนับสองสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเจ็ดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะสี่เก้าเจ็ดเก้าพันราคาเปลี่ยนนะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันราคาแล้วสู้ต่อกราคาต่อได้เลยค่ะอิสมาไม้กดราคาได้เลยค่ะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแล้วค่ะห้าแสนหนึ่งพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าแสนหนึ่งพันห้าแสนหนึ่งพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งพันนับสองห้าแสนหนึ่งพันสามพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อเป็นราคาต่อได้เลยนะห้าแสนสามพันออนไลน์นะห้าแสนสามพันนับหนึ่งห้าแสนสามพันนับสองห้าแสนสามพันบาทอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมายเลขสามศูนย์สามห้าศูนย์สู้ต่อไหมห้าพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าแสนห้าพันห้าแสนห้าพันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดพันราคาไปแล้วก็สู้ต่อราคาต่อได้เลยห้าแสนเก้าพันราคาไปแล้วก็ห้าแสนเก้าพันห้าแสนเก้าพันนับหนึ่งห้าแสนเก้าพันนับสองห้าแสนเก้าพันบาทอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสู้ต่อไหมกดราคาต่อได้เลยนะลูกค้าห้าแสนเก้าพันบาทนะอยู่ที่ออนไลน์ค่ะห้าแสนเก้าพันบาทนับสามขายค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง สอง นับหนึ่ง ขายค่ะห้าแสนเก้าพันบาท หมายเลขสามศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหนึ่งประมูลได้ห้าแสนเก้าพันบาทขอบคุณมากค่ะ